มดดำคชาภาเลิกบทบาทพิธีกรค่ะ งานนี้นะคะหลังจากที่ประกาศเลิกพิธีกรรายการแฉรีบออกมาเคลียร์ด่วนเลยค่ะ พูดในรายการแฉวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะระบุว่าจะขอหยุดงานหนึ่งเดือน เพราะกำลังจะขึ้นรายการใหม่ค่ะ พร้อมบอกว่าอาจจะต้องขอเลิกบทบาทรายการนี้ ในรายการแฉเร็วๆนี้แถมยังเอ่ยฝากถึงพิธีกรที่เหลือ ซึ่งหลังจากที่มดดำได้พูดในรายการนั้นนะคะ ก็มีเพื่อนๆแฟนๆเองที่ร่วมรายการในตกใจแถมถามย้ำชัดๆว่าเป็นการพูดจริงหรือไม่ แฟนๆรายการของมดดำก็ตกใจเช่นกัน ล่าสุดมดดำชี้แจงโดยระบุว่าไม่ได้จะยุติบทบาทพิธีกร แต่จะไปดูแลคุณพ่อที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลเท่านั้น อ่านข่าวตัวเองยังตกใจนะ เมื่อวานนี้ทำอะไรลงไป มีคนโทรมาถามกันเยอะมาก แต่เช้าเลยคือจะเป็นบ้าเลยจริงๆ ยอมรับว่าเบลอไปหมดตอนเช้าจะเข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดี ยอมรับว่าสับสนแล้วก็บ้าหมดคือบ้าไปหมดพูดอะไรไปก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย เป็นห่วงพ่ออยู่แต่รายการสดก็ต้องทำ เหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆ ขอโทษอีกครั้ง คือที่พยายามสื่อสารคืออยากจะไปดูแลพ่อตอนผ่าตัด เลยพูดว่าจะหยุดรายการ จริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลย ไม่เคยที่จะออกไปไหน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มดดำเองออกมาเปิดเผยค่ะ
I don't deny there's some strange.